ฝายชะลอความชุ่มชื้น เพื่อคืนความอุดมสมบูรณ์แก่ชีวิต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงทราบดีว่าประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพทางการเกษตรและอาศัยน้ำฝน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับรูปแบบที่เหมาะสมของการพัฒนาพื้นที่ต้นน้ำลำธาร ทำให้เกษตรกรพึ่งตนเองได้ โดยไม่ต้องทำลายสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ โดยพระราชทานพระราชดำริให้มีการสร้างฝายชะลอความชุ่มชื้น หรือ Check Dam ขึ้น Check Dam คือสิ่งที่ก่อสร้างขวางกั้นทางเดินของลำน้ำ ทำให้พืชสามารถดำรงชีพอยู่ได้ และหากช่วงที่น้ำไหลแรง ก็สามารถชะลอการไหลของน้ำให้ช้าลง และกักเก็บตะกอนไม่ให้ไหลลงไปในบริเวณลุ่มน้ำตอนล่าง Check Dam แบ่งออกเป็นสองประเภท คือ ฝายต้นน้ำลำธาร หรือฝายชะลอความชุ่มชื้น สอง ฝายดักตะกอน แบ่งออกได้สามแบบ คือ หนึ่ง แบบท้องถิ่นเบื้องต้น หรือฝายแม้ว เป็นการก่อสร้างด้วยวัสดุที่มีอยู่ตามธรรมชาติ เช่นกิ่งไม้ ท่อนไม้ ขนาบด้วยก้อนหินขนาดต่างๆในลำห้วยหรือร่องน้ำ โดยจะสามารถดักตะกอน ชะลอการไหลเวียนของน้ำ และเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่พื้นที่รอบๆฝายได้ สอง แบบเรียงด้วยหิน เป็นการก่อสร้างด้วยการเรียงหินเป็นผนังกั้นน้ำ ก่อสร้างบริเวณตอนกลางและตอนล่างของลำห้วยหรือร่องน้ำ จะสามารถดักตะกอนและเก็บกักน้ำในช่วงฤดูแล้งได้บางส่วน สาม แบบคอนกรีตเสริมเหล็ก เป็นการก่อสร้างแบบถาวร ส่วนมากจะดำเนินการในบริเวณตอนปลายของลำห้วยหรือร่องน้ำ จะทำให้สามารถดักตะกอนและเก็บกักน้ำในฤดูแล้งได้ดี โครงการนี้ประสบผลสำเร็จจนเป็นต้นแบบให้กับโครงการอื่นๆในการฟื้นฟูสภาพป่าไม้บริเวณต้นน้ำลำธาร เพื่อคืนความอุดมสมบูรณ์และทำให้เกิดความหลากหลายด้านชีวภาพแก่สังคมของพืชและสัตว์ ตลอดจนนำความชุ่มชื้นมาสู่แผ่นดิน นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์